สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ไทยไม่ทน ตั้งทีมมอนิเตอร์ เอาผิดรัฐใช้ความรุนแรง ม็อบ เจ็ด สิงหา เชื่อมีมือที่สามป่วนแน่ กลุ่มไทยไม่ทน คณะสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย โดยนายไทกร พลสุวรรณ พร้อมด้วยแกนนำ จัดแถลงข่าวออนไลน์ อ่านแถลงการแสดงจุดยืนต่อหน้าเจ้าหน้าที่รัฐ ใช้ความรุนแรงในการปราบปรามผู้ชุมนุม ในวันที่ เจ็ด สิงหาคม โดยระบุว่า คณะไทยไม่ทน สามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย ประกอบด้วย คนหลายรุ่นหลายวัย หลายสาขาอาชีพ หลากหลายกลุ่มความเชื่อทางการเมือง หลากหลายกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมือง ได้ร่วมกันปรึกษาหารือถึงปัญหาของประเทศไทยในปัจจุบัน พร้อมทั้งยังสรุปบทเรียนจากเหตุการณ์สำคัญต่างๆที่ผ่านมา โดยปราศจากอคติ จนได้รวมตัวกันอย่างเป็นทางการในวันที่ สี่ เมษายน ปี หกสี่ เพื่อประกาศจุดยืนสำคัญ คือ ขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นตัวปัญหาและเป็นอุปสรรคสำคัญในการแก้ไขปัญหาของประเทศให้ออกจากตำแหน่ง จากวันนั้นถึงวันนี้ สถานการณ์ทุกอย่างในประเทศไทยยิ่งเลวร้ายมากขึ้นทุกวัน แต่พลเอกประยุทธ์ยังคงไม่ตระหนักว่าตนเองคือผู้ที่ทำให้ประเทศเสื่อมทราม เสื่อมทรุดจนยากที่จะฟื้นฟูได้ หากแต่พลเอกประยุทธ์กลับมุ่งมั่นในการรักษาอำนาจของตนเองไว้ ไม่ยอมเสียสละลาออกเพื่อให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อไปได้ เมื่อคณะไทยไม่ทนทราบว่ากลุ่มเยาวชนปลดแอกฟรียูธกลุ่มราษฎร และอีกหลายกลุ่มเครือข่าย ได้ประกาศนัดชุมนุมในวันเสาร์ที่ เจ็ด สิงหาคม คณะไทยไม่ทนมีความวิตกกังวลอย่างยิ่งว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจจะใช้ความรุนแรงในการปราบปรามผู้ชุมนุม จนเป็นเหตุให้เกิดความรุนแรงมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ประกอบกับความจงใจของฝ่ายอำนาจรัฐ ที่ปล่อยให้มีมือที่สามเข้ามาสร้างสถานการณ์ แล้วโยนความผิดให้ผู้ชุมนุมเพื่อใช้เป็นข้ออ้างให้เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้ความรุนแรงในการปราบปรามผู้ชุมนุมได้อย่างเต็มที่ จนเป็นเหตุให้เกิดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้ชุมนุมและประชาชน จนเกินกว่าที่สาธารณชนจะรับได้ ประกอบกับสมาชิกคณะไทยไม่ทน หลายท่านได้สูญเสียคนในครอบครัว และมิตรสหายไปกับเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมืองไปแล้วหลายชีวิต จึงไม่อยากให้ประเทศไทยต้องมีวีรชนเพิ่มขึ้นอีกดังนั้นคณะไทยไม่ทน สามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย จึงขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ หยุดใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมทุกกรณี และให้จัดการอย่างเข้มงวด ไม่ให้มือที่สามเข้ามาสร้างสถานการณ์ ให้เกิดความรุนแรงได้ พร้อมทั้งจะติดตามและเฝ้าดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในครั้งนี้อย่างใกล้ชิด หากเจ้าหน้าที่ตำรวจทำผิดกฎหมาย ทำผิดหลักสากล จงใจสร้างสถานการณ์เพื่อมาทำร้ายประชาชน ที่มาใช้สิทธิเสรีภาพ ตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญทุกฉบับ คณะไทยไม่ทน จะดำเนินการเอาผิดเจ้าหน้าที่ตำรวจเหล่านั้น ไม่เว้นแม้แต่กรณีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ